ถ้าเราอยากรู้ว่าคนที่เข้ามาหาเราเป็นคนดีหรือไม่ดี เราจะรู้ได้ยังไงคะ
รู้นะ ถ้าสวดจริงๆอะรู้นะ ก็หลวงตาบอกแล้วเราความรู้สึกของเราเนี่ย มันมีตั้งแต่ลืมตาแล้ว หลับตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงมันบันทึกแล้ว แต่มันเป็นโลกไง ต่อให้เรียนยังไงก็โลกอ่ะ ถ้าสวดมุมอะไรก็ปิดโลกทันทีนะใช่ไหมปิดกายกรรมวจีกรรมเหลือมโนกรรมนะ ยิ่งหลับตาเนี่ยไม่มีอะไร ปัจจุบันกรรมไม่มีนะ มีอดีตที่มันคิดมั่ง บันทึกกำลัง ที่เราสวดไป ลองพิจารณาดีชั่วโมงนะ หลวงพ่อทำไมเองสวดมนต์ชั่วโมงนะ <laughs> อย่าให้พูดเลยท่านว่าเศรษฐีโลกดีๆนี่แหละท่านว่า จริงเรื่องจริงนะ สายใยของจิตเราตัวเราเนี่ยมันอยู่กับบทที่เราสวด มันเป็นสายใย เองเคยสัมผัสคนโบราณนะที่เขาเรียนอาคมนะท่านว่า เรียนคงกระพันชาตรีเรียนเมตตามหานิยมนะเขาบริกรรมขนาดไหน เขาต้องบริกรรมจนจิตนะเป็นเนื้อเดียวกันกับอาคมนะ ถึงจะช่วยได้ ถึงจะมีพลังงาน ถ้าเองอยู่กับจักรพรรดิเป็นเนื้อเดียวกันนะ ความรู้สึกจะเป็นยังไง โห มหาศาลนะท่านบอก คนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ถ้าเราห่างจากความรู้สึกทางโลกมากๆเนี่ย ธรรมะก็อยู่ในบทสวดนั่นแหละ ความรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกาย รู้สึกดีไม่ดีก็รู้ดิ ทำไมจะไม่รู้ รู้ ตาเห็นรูปจิตก็สัมผัสโดยนามธรรม ตาเห็นหลวงพ่อเนี่ย จิตก็สัมผัสโดยนามธรรมคือความสว่างของท่าน ตาเห็นครุฑ รูปท่านรูปครุฑ แต่จิตน่ะเห็น เป็นเทวดา บางครั้งก็ใส่ชฎา บางครั้งก็เป็นครุฑ บางครั้งเป็นรูปลักษณ์ของเทวดา ใช่ไหม นามธรรม คือมีรูปมีนามมา เนี่ยง่ายๆนะ พูดถึงอะ ง่ายนะ จะพูดถึงอะ มันไม่ยาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกแก่ มันจะไม่มีใครเลี้ยงอะ เจ๊ <laughs> บางคนโอ้ยไปอยู่วัด แก่แล้วกูจะกินอะไร ลองอยู่สัก แก่ดูมันมีกินไหม